ได้แล้ว
ใส่ในกระเป๋า
เราจะส่องหน่อไม้ยังไง
กล้อง ปิดเสียงอีกไหมไม่ต้องปิด
หมุนยังไง
เผื่อเขาบอก วิธีการ
จะหมุน กล้อง หมุนยังไง
หมุนกล้อง แบบ ใดเนาะ ครับ มันต้องมีตัวกล้อง อันนี้มันได้แต่ กล้องหน้าว่ะ
ใช่
อันนี้เด้อจ้ะ
ปิดกล้อง
ครับเด้อ นี่เลย ครับหน่อไม้นี่ครับ เนี่ยโอเค
ต้องก้มลงไปให้ดูเนาะเยอะมาก นี่ เห็นแล้ว
เออนี่นะ
เห็นแล้วนี่นะคะหน่อ
หาหน่อไม้นะครับ
บอกน้องบอลหน่อยว่ากล้องไปอีกด้านหนึ่งยังไง น้องบอลทำไม่เป็น
กล้องหลัง
เปิดกล้องหลัง เปิดกล้องหลังทำยังไงคะ พี่ปุโหลนรู้ไหมบอกน้องบอลหน่อย น้องบอลจะส่องให้ดูหน่อไม้เนี่ยส่องไม่ได้เลย มีแต่น้องบอลมาหานี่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 ได้แล้วนะคะ หน่อไม้นี่ หน่อไม้จ้าหน่อไม้หน่อไม้ พี่เบาถินกำลังหาอยู่นะคะ นี่ พี่เบาถินเห็นไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเด้อวันนี้พาน้องบอลมาเอาหน่อไม้โอ้หลายครับหน่อไม้
<laughs>
เดี๋ยวเมื่อ
ใช่
วาดไหววันนี้ เดี๋ยวกลับได้วันนี้นี่ก็หน่อใหญ่ๆนะครับผม
นี่ก็ขึ้นเยอะเลยนะคะ
หน่อนี้ก็ดันนะ
อ๋อ เยอะอยู่นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เป็นป่าหน่อไม้ก็จะรกๆแบบนี้นะคะ <laughs> พี่ปูหล่นขำเลยอะ <laughs> น้องบอลก็ไม่เป็นอ่ะ พี่ปูหล่น โอเค
อ่า
สวยเลยนะคะ นี่ หน่อสั้นแต่อวบใหญ่
อวบใหญ่ๆ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งเท่ โอ้ยหน่อนี้นะ พี่เบาถินขาวมากเลย นี่นี่นี่ตรงนี้บอล โอเค มาเจอตรงนี้เยอะเลย นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุริยะ สวัสดี นะคะ วันนี้น้องบอล เข้าป่ามาหาหน่อไม้กับพี่เบาถิน ข้างหลังไม่เป็นอ่ะ ถาม ภาพ ตะกุกตะกัก อ๋อ สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะที่นี่ คุณสุริยะ สวัสดีครับ จากพี่ปูหล่นนะคะ
ทั้งยาวทั้งใหญ่ ป่าโอ้
ตะกุกตะกัก
วันนี้เอาสัก5 กระสอบ
นี่นะคะ
มันก็จะเจ๋ แน่ หน่อไม้เยอะแยะเลยสวัสดีครับผู้หลนครับ
ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ เพราะว่า ไม่มีสัญญาณ <laughs>
สวัสดีครับ ไลฟ์สดยังไม่ได้เลย
นู่น พี่เบาทิน โอ้โห สุดยอดเลยอะ หน่อใหญ่มากเลย โอ้โห อ่อนๆด้วย
ไม่ไลฟ์ทั้งนั้นเลย แล้วก็ตรงนี้อีก
เล็กๆ น่าจะ ขาว โอ้โห อันนี้ก็หน่อใหญ่นะคะ
กระดาษนะ ไม่ได้
ก็เยอะเด้อพี่บ่าวถิน แล้วก็มาฝั่งนี้นะ บ่าวถินพาน้องบอลมาลำบาก จัดไปครับบ่าวถิน <laughs>
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
นี่ ปรับหน่อย
เป็นแฟนบอล ต้องเหนื่อยทุกคน
แฟนคนจนต้องทน ในน้อง มี ใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้โห
มันจะมาทางนี้
เนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหน ธรรมชาติให้เราแล้วเราต้องขวนขวาย ใช่ค่ะพี่ปุหลน พี่ปุหลน ภาพเป็นยังไงบ้างคะ พอดี คลื่นสัญญาณไม่ค่อยมีอะค่ะ น่าจะตะกุกตะกักหน่อยเนาะ ป่าใหญ่ ใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย ขนาดน้องบอลอยู่แบบนี้นะคะ ข้างบนเนี่ย แทบ จะ แบบว่ามันแทบจะไม่ทะลุ ถึงต้นอะไรคือมันปกคลุมหมดเลยนะคะ คลื่นไม่ดีเลยน้องบอลใช่ค่ะพี่เบาถินคลื่นไม่ค่อยดีนะคะ เซ้ง มาข้างล่างต่อใช่ไหม
ลงไปอีก
เออ ก็ลงไปหาบริเวณทางโน้น
ยังคืน เดี๋ยว
หรือตัวเองจะขึ้นข้างบนไปเรื่อยบ่
ลงไปแล้วออกไปเพราะมันไปโซนเขามันออก
เอาไป
ง่าย อ้อมๆไป ตามเมื่อก็ ไปแล้ว
มีไหมมีไหมกรณี นี่
ไปด้วย เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง ปีนี้ไม่มีเงินทอง
ย้ายไปหาอยู่แถวทะเลดีไหม <laughs> พี่บุหลนบอกให้ไปหาแถวทะเลเนาะ
ต้อง รับความลำบา ก ผู้หลนไม้เนี่ยผู้หลน
คลื่น คลื่นจะได้เยอะๆใช่ไหมคะ ย้ายไปหาอยู่ที่แถวทะเลคลื่นจะได้เยอะ
ถูกต้องครับ บางแสนพัทยา ชะองชะอำ ว่าไป
ๆจะเที่ยงแล้วพี่ปุหลนได้อะไรกินเที่ยงหรือยัง ตัวนู้นเยอะมากเลยตัวเอง มีไหม
ครับได้ตัวนี้
นี่มาดูก่อน ที่บอกถินบอกขาวโบ๊ะ
ทั้งขาวทั้งใหญ่ อัดลาด
อืม เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่
เมื่อระบเน็ต
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่เน็ต ที่หมดคือคลื่นไง โอเคนี่ค่ะ ขาวจั๊วะเลย
เนี่ย ครับ
นี่นะคะหน่อไม้
หน่อไม้ไร่
สวยๆเลย ค่ะ